ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
เราทุกคนมีเป้าหมายส่วนตัว ทั้งในเรื่องชีวิต ครอบครัว การงานและอีกหลายอย่าง ใจของเราได้กะแผนงานที่เรามี แต่ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้นำย่างเท้าของเรา จงมอบแผนงานของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง ทั้งวันเวลาและแผนงานที่ลูกมี ทุกสิ่งที่ลูกได้วางแผนไว้ในใจ ลูกขอมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้สถาปนา ทั้งเรื่องชีวิต ครอบครัว การงาน การเงิน การรับใช้ และสิ่งที่เป็นความฝัน ลูกก็ขอมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ รวมไปถึงการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ ลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นผู้ช่วย เป็นผู้เปิดเผยแผนการของพระบิดาที่ทรงมีต่อชีวิตของลูก ลูกมั่นใจว่าพระองค์จะเป็นผู้สถาปนาแผนงานของลูก ลูกจะรอคอยด้วยความหวัง เพราะพระเจ้าเป็นผู้กระทำให้แผนงานนั้นสำเร็จ ตามวันและเวลาของพระองค์ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการให้พระเจ้าเป็นผู้นำย่างเท้าของท่าน และเป็นผู้กระทำให้แผนงานของท่านเกิดผล โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1